สอนกันเด็ก
ดนตรีแม็ก
ดนตรีคืนดนตรีคืน มื้อนี้ก็ล่มล่มเด้อมื้อนี้
ว่าเก้าอี้เหลือคนค่ะมานั่ง
โอ้ยเที่ยวที่สองเลยเด็กเจ้าเนี่ยสีแดงเนี่ยผู้เนี่ย ให้ผู้เฒ่าโอ้เสียสละให้ผู้เฒ่าพลังพาจบมีน้ำใจนะแม่เนาะเจ้าเนาะ น้ำใจตั้งสองเทียแล้ว
ดากไงได้บ่ได้ซ้ำติบ่ถึกเก้าอี้
ด่าง ด่างแง่แง่บ่ลง
ดากมันใจมันบ่หลบ
ว่าแล้วตัวสีแดงเป็นจังสี ว่าแล้วสีแดงอ่ะ เออ
แล้วพ่อใหญ่อันนั้นแล้วหัวขวัญเสียเหลียง
พูดล่ะผู้เฒ่าอ่ะโอ้ย
เอ อ
ว่าแล้วตัวอย่าเผลอ ว่าแล้วตัวอย่าเผลออ่ะตบมือให้สีฟ้าหน่อยค่ะ ทุกคนเข้าประจำสีเจ้าของที่นี่ค่ะบันนี้มอบรางวัลค่ะบันนี้เขาสีได้แยกย้ายกินข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเป่าไว้ปวด